กราบสักการะครูบาอาจารย์กราบสักการะสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโร กราบนมัสการหลวงปู่สะอาด กราบนมัสการพระสมุไพโรจน์โอภาโส กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปและสวัสดีแม่ชีทุกท่านค่ะ ชื่อแม่ชีพิมพ์ใจสว่างโฉมหมายเลข1จบครูสมาธิรุ่นที่14วัดธรรมมงคลรุ่นธรรมมงคล และหลายๆหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อเปิดอบรมค่ะ ทราบข่าวมาจากเฟซวัดธรรมวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมว่าเปิดรับสมัคร บวชชีโกนหัวและอบรมหลักสูตรเบื้องต้นจะเป็นวิทันตสาสมาธิรุ่นหนึ่งนะคะมีความสนใจแล้วก็รีบสมัครทางออนไลน์เลย ซึ่งการบวชชีโกนหัวเนี่ยเป็น ความตั้งใจและใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะบวชชีโกนหัว และยิ่ง วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะคะเปิดรับสมัคร ซึ่งเป็นการสอนในแนวทางที่ได้ปฏิบัติก็ยิ่งดีใจมากค่ะ ก็เลยรับสมัครเลยสมัครทางออนไลน์อะค่ะซึ่ง สมัครเนี่ยก็รีบสมัครในวันนั้นคือได้ลำดับที่2แต่ว่าด้วยที่คนที่1ไม่ได้มาก็เลยกลายเป็นคนที่1ก็เลยแบบกดดันมากค่ะ ในวันที่ปลงผมที่วัดธรรมมงคลค่ะมีความปลาบปลื้มและ ด้วยที่พระอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ได้ปลงผมให้และได้ยินท่านพูดว่า ขอให้เจริญในธรรมนะครับ น้ำตาก็ไหลพรากด้วยความปิติ และได้เข้าบวชบนโบสถ์วัดธรรมมงคลซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน100 กว่าคนเป็นภาพที่ปลื้มปิติมากค่ะ และเดินทางมาเป็นปฏิบัติที่ วัดป่าสมเด็จพระญาณที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ยิ่งปลื้มปิติไปอีกที่ได้ใส่ชุดแม่ชีและขึ้นไปนั่งบนหอฉันเป็นที่พระคุณเจ้านั่งฉัน ซึ่งเป็นความแปลกใหม่ค่ะพอปฏิบัติในวันที่3ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้จิตมีความขุ่นมัวแวบแรกในจิต ก็คิดว่าฉันจะขอลาศีลแล้วเดินทางกลับ กรุงเทพเลยกับอีกจิตหนึ่งอีกแวบหนึ่งก็บอกว่าเราตั้งใจใฝ่ฝันว่าเราอยากจะบวชชีแบบเนี้ยไม่ใช่เหรอเราจะกลับไปก็ไม่ได้นะ ไม่ได้อะไรแล้วก็ความตั้งใจใฝ่ฝันก็จะล้มเหลวในจิตถามจะเอายังไงดีคิดคิดคิดค่ะสักพักเอาละเราจะอยู่ต่อไปเราจะปิดหูปิดตาปิดปาก ค่ะ ถามว่ามาบวชชี49วันเนี่ยได้อะไรตอนแรกวันแรกจิตฟุ้งมากค่ะนั่งสมาธิไม่นิ่ง นั่งไปก็มืดดำมืดมิดไปหมด พอปฏิบัติไปนั่งสมาธิได้ก็นิ่งขึ้นมีความสว่างไสวขึ้น บางครั้งนั่งสมาธิก็มีอาการเข้าภวังค์โยกไปข้างๆโยกไปข้างหน้า แต่ก็จะดึงจิตกลับมาแล้วนึกพุทโธพุทโธต่อตามที่พระอาจารย์บอก แต่ก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะว่า เราคงฐานจิตคงใหญ่เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่วันนี้ตัดสินใจถูกไม่ขอลาศีลกลับบ้านในวันนั้นค่ะ ขอขอบคุณครอบครัวนะคะ สามีและลูกที่ให้สนับสนุนได้มาบวชชีค่ะ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอย่างยิ่งทำให้กินอิ่มนอนหลับมีภาพสวยๆได้เก็บไว้เป็นความทรงจำ ขอบคุณแม่ต้อยที่ดูแลหาเครื่องอำนวยความสะดวกมาให้แม่ชีทุกคนได้คลายหนาวค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงปู่สะอาดและพระอาจารย์ทุกรูปนะคะ ที่พาปฏิบัติทุกวัน กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระสมุหาไพโรจน์โอภาโสค่ะ ที่เปิดโอกาส เปิดอบรมหลักสูตร วิทันตสาสมาธิพุทธสาวิการุ่นหนึ่งมหาประชาบดี และได้เป็นลูกสาวคนหนึ่งของพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ ค่ะขอบคุณแม่ชีพิมพ์ใจนะคะ
กราบนมัสการพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรค่ะ กราบนมัสการ หลวงปู่สะอาด พระอาจารย์ไพโรจน์โอภาโสและพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ ข้าพเจ้าแม่ชีเพ็ญพันธ์เล็กพงศ์ค่ะ ภูมิใจที่ได้มาอยู่ณสถานที่นี้นะคะ เพราะว่ามาปกติก็มาประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาบ่อยๆทุกครั้งที่มีโอกาสค่ะ ดีใจมากเลยค่ะที่วันนั้นท่านประกาศว่ารับสมัครแม่ชีเลยส่งข่าวบอกเพื่อนๆต่อไปว่าใครมีโอกาสอยากให้มานะคะ เพราะเรามาที่นี่เรารู้ว่าที่นี่อำนวยความสะดวกสบายทุกคนมีเมตตาจิตต่อกันดีมากค่ะเลยอยากให้มาสัมผัสจากที่นี่ คำปฏิญาณของหลวงพ่อใช้ได้ทุกโอกาสนะคะคำว่าเมตตาสามัคคีอภัยอะค่ะ อยากให้ทุกคนที่มาได้มีโอกาสนะอย่างนี้นะคะ ได้ดีใจมากที่ได้เป็นแม่ชีรุ่นที่1ค่ะ แล้วถ้ามีโอกาสก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆต่อๆไปค่ะ เรามีโอกาสหลายๆโอกาสที่ได้มาที่นี่ทุกครั้งที่มานะคะ จะมี กิจกรรมแต่ละครั้งที่แตกต่างกันไปค่ะ มันจะมีความก็มาลุ้นเอาค่ะว่ามีกิจกรรมครั้งนี้มาจะเจออะไรบ้าง ครั้งนี้ก็ดีนะคะที่มาเจอทั้งอากาศหนาวอากาศร้อนพายุฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีโอกาสที่ได้เจอครั้งเดียวในเหตุการณ์แบบนี้3อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอขอบคุณ อาจารย์ต้อมเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ดูแลแม่ชีทุกท่านอย่างดีแก้ปัญหาทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอาจารย์ต้อมรับฟังทุกอย่างแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ขอกราบขอบคุณแม่ชีทุกคนนะคะ ที่เราได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาวัดนี้ต่อไปทุกครั้งที่มีกิจกรรมอะค่ะ และครั้งต่อไปก็จะมีการ บวชชีบวชพระนะคะ พระอินเดียอยากให้ทุกคนไปร่วมอนุโมทนาบุญที่วัดธรรมมงคลค่ะ สาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
ญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร น้อมกราบนมัสการท่าน พระคุณเจ้าทุกๆรูปนะคะ ดิฉัน แม่ชีปทุมมารพินิจจันทร์ค่ะ เข้ามาศึกษาในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ พุทธสาวิการุ่นหนึ่งมหาประชาบดีโดยได้ที่จริงแล้วสมัครมาในหมายได้ลำดับ4แต่มีผู้สละสิทธิ์ก็เลยได้ขึ้นมาเป็นลำดับ3ค่ะ ในครั้งแรกที่ เข้ามานั้น ก็ตั้งใจไว้นานแล้วค่ะว่าอยากจะบวชชีสักครั้งหนึ่งเช่นเดียวกับหลายๆท่านที่คิดแบบเดียวกัน แล้วก็พอเห็นประกาศลงก็รีบสมัครเข้ามาแล้วก็ได้โทรเข้ามาถามก่อนค่ะว่าที่พักเป็นยังไง ปฏิบัติอะไรยังไงนะคะโดยได้รับความ กรุณาจาก ท่านไพโรจน์นะคะได้ชี้แจงก็เลยบอกอ่ะงั้นก็ตั้งใจมาเลยค่ะ มาครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็น100ท่าน <laughs> คิดว่าจะไม่กี่ท่านแต่พอมาแล้วก็ได้เห็นถึง ความสมัครสมานสามัคคีความมีเมตตาต่อกันความเป็นกัลยาณมิตร มีการให้อภัยซึ่งกันและกันเห็นทุกวันค่ะ ทั้ง3อย่างนี้แล้วก็ได้เห็น ครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อไม่กี่วันนี้ก็คือการทำสมาธิต่อ เพื่อให้เกิดผลต่อบุคคลทั่วโลกเพื่อความสันติสุขของโลกค่ะ แล้วก็ ที่มาที่เนี่ยได้รับความรู้มากเลยค่ะ เพราะว่าเคยได้ยินได้ฟังพระมาหลายรูปแล้วแต่ ได้เจอท่านไพโรจน์ได้ให้ความรู้เพิ่มขึ้นก็ รู้สึกประทับใจอะค่ะแล้วก็ชอบมากที่สุดที่พระที่นี่ค่ะ
ควบกล้ำไม่มีผิด ชอบค่ะ ชอบมาก และ ในที่สุดนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ แม่ชีต้อม แม่ชีจีน่า และก็เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้อยู่ในที่นี้ ได้ร่วมบุญร่วมกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการท่านอาจารย์ทุกรูปค่ะ ดิฉันกาญจนา กาไกแก้ว ครูสมาธิรุ่นที่ 40 วัดธรรมมงคลค่ะ
แม่ครับเอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อยครับ
ประทับใจทุกเรื่องนะคะที่เกิดทุกวัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงที่เกิดมารุ่นที่ 1 วิทัตสาสมาธิมหาประชาบดี จำนวน 49 วัน ภายใน 47 วันประทับใจทุกเรื่องค่ะ ทุกเรื่องที่เกิดในวัดสมเด็จพระ ญาณวชิโรดม ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกรูป และขอบพระคุณแม่ชีทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ มาไวเค็มไว
กราบนมัสการน้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระญาณวชิโรดม เจ้าพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ตื่นเต้น ไม่เปิด
โอเคไปเลย
ปิดเลย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปได้
อาจารย์ไม่นับเวลานะ <laughs> ขอนะคะตื่นเต้นเมื่อกี้ไม่ตื่นเต้นตอนเดินมาค่ะพอพระอาจารย์หัวเราะเลยตื่นเต้นเลย ค่ะกราบนมัสการ น้อมถวายพระอาจารย์สมเด็จพระญาณวชิโรดมนะคะเจ้าประคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะคะแล้วก็กราบนมัสการ เจ้าประคุณพระอาจารย์ทุกรูปนะคะแล้วก็ กราบสวัสดีแม่ชีทุกท่านนะคะ ตื่นเต้นพูดไม่ออกแล้วค่ะ ค่ะนะคะ สิ่งที่ ขออนุญาตแนะนำชื่อนะคะชื่อก็จะแนะนำไม่ถูกแล้ว ชื่อวรัชยานะคะ ฉิมเรืองนะคะแม่ชีเนี่ยเกิดมามีชื่อสองครั้งเกิดครั้งที่หนึ่งชื่อสุภาพรก็เลยมีชื่อเล่นว่าสุนะคะ สามีบอกว่าเป็นชื่อทางโลกนะคะเกิดครั้งที่สองก็เกิดในชื่อของวรัชยาได้มาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อในตอนแรกและตอนนี้ก็ได้เป็นลูกสาวพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ สิ่งที่ได้มาเรียนเนี่ยนะคะก็คือว่าเห็นจาก เว็บแล้วก็โทรเข้ามานะคะโทรเข้ามาก็พระอาจารย์ ไพโรจน์รับสายนะคะก็เลยสมัครได้เป็นคนเลขที่6นะคะ แล้วก็ได้มีการเลื่อนขึ้นมาเป็นคนที่5ก็เลยมีความสุขมากๆ555นะคะแล้วก็การที่มาเรียนหลักสูตรนี้นะคะตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเรียนหลักสูตรครูสมาธิแล้วก็เรียนอาจารยศาสตร์นะคะ ก็รู้สึกว่าการเรียนก็คือสมาธิการทำสมาธิต่างๆในความรู้สึกของตัวเอง ก็รู้ว่าการทำสมถะนะเพราะพระอาจารย์หลวงพ่อเน้นในเรื่องนั้นแต่วันที่ได้คุยรับสายกับพระอาจารย์ไพโรจน์ท่านบอกว่าโยมมาที่นี่จะเน้นเรื่องวิปัสสนานะคะในความรู้สึกของตัวเองคิดว่าวิปัสสนามันไกลมากนะคะแต่หลังจากที่เรียนหลักสูตรนี้เลยเข้าใจว่าอ๋อเราสามารถที่จะทำวิปัสสนาเนี่ยการที่เราทำสมาธิไป30นาทีแล้วนะคะเรา มีกำลังถึงมันก็สามารถทำวิปัสสนาได้ภายใน30นั้นไม่เกิน5นาทีก็เลยเข้าใจนะคะว่ามันคงไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ นะคะแล้วก็สิ่งที่ ได้มาเรียนหลักสูตรนี่ก็คือทำให้ ความ รู้สึกของตัวเองว่าก่อนมาเราติดอะไรบ้างก็คือติดเรื่องการเดินการนั่ง เราก็นั่งเราก็เดินมาแต่ว่ามันมาติดพอมาถึงที่นี่พระอาจารย์แก้ให้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันใช่เลยนะคะแล้วก็รู้สึกทุกวันสบายใจมีความสุขทุกวันนะคะอันที่สองก็คือตั้งใจจะมาแก้ว่าคำว่าจุดดำที่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่ามันลึกมันเล็กมันลึกแต่เวลามันระเบิดออกมานี่มันทำให้ความเสียหายมหาศาลวิธีแก้เราจะคิดยังไงเราจะทำยังไงนะคะมาที่นี่ได้คำตอบนะคะสิ่งที่แม่ชีได้ก็คือว่าเมตตาคำว่าเมตตามันสามารถที่จะทำให้มันล้นออกมาแล้วจุดดำมันก็จะหายไปแม่ชีก็ทำสิ่งนั้นและแม่ชีก็ได้สิ่งนั้นนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของ ความเกิดแก่เจ็บตายนะคะแม่ชีก็เรียนรู้ว่าทุกคนก็มีการเกิดมีการแก่มีการเจ็บมีการตายนะคะเพราะฉะนั้นแม่ชีเองเนี่ยเกิดมาแล้ว ในระหว่างนี้ก็ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะแต่การเจ็บเนี่ยมันมาก่อนการแก่นะคะแม่ชีคิดว่ามันมาก่อนที่เราจะตั้งตัวรับความแก่เรายังไม่ทันถึงเลยนะคะ การเจ็บของแม่ชีไม่ได้เจ็บครั้งเดียวแล้วตายนะคะเขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตรอดชีวิตมาได้ครั้งที่หนึ่งก็ได้เรียนหลักสูตรพระอาจารย์หลวงพ่อเลือกสมาธิกับการรักษาโรคและมาที่นี่ก็ได้มีการปฏิบัติและทำต่อและแม่ชีก็พิสูจน์ว่ามันใช่ไหมมันจริงไหมนะคะแม่ชีสามารถอยู่ที่นี่ได้49วันโดยที่แม่ชีคิดว่าแม่ชีไม่เป็นภาระให้กับใครเลยนะคะเพราะทุกคนเป็นห่วงว่าแม่ชีจะรอดกลับไปไหมแม่ชีเป็นขั้นสุดท้ายนะคะก็คือเกล็ดเลือดแม่ชีอยู่ 7,000 นั่นหมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินทาง นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็คือตายอย่างเดียวแม่ชีก็เลยทดลองตาย49วัน และก็ไม่ตายนะคะตอนนี้ยังไม่ถึง49ไม่รู้พรุ่งนี้ตายหรือเปล่านะคะช่วยด้วยนะคะ <laughs> นะคะถ้าเกิดพรุ่งนี้ตายแต่แม่ชีดีใจอย่างหนึ่งนะคะมาถึงที่นี่ที่วัดเนี่ยแม่ชีรู้ว่าถ้าแม่ชีตายร่างกายแม่ชีบริจาคแล้วแต่มีพระสวดให้แม่ชีแน่นอน 100% นะคะ ค่ะ ค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็ สิ่งที่แม่ชีประทับใจมากๆเลยนะคะ แม่ชีก็เลยหลุดไปแล้วเกิดแก่เจ็บตายตายครั้งที่หนึ่งก็คือทดลองแล้วนะคะ49วันแต่ยังไม่ตายครั้งที่สองไม่รู้วันไหนนะคะอันนั้นรู้ว่าตายแต่ไม่รู้ตายวันไหนนะคะ ทีนี้สิ่งที่แม่ชีประทับใจกับการมาที่นี่ ด้วยคำพูดของพระอาจารย์ที่บอกว่าถ้า สถานที่เป็นสัปปายะณที่ตรงนั้นเราสามารถที่จะปฏิบัติและทำได้ดีแม่ชีเชื่อสิ่งที่มาเห็นและก็สิ่งที่ได้ปฏิบัติว่าที่นี่คือสัปปายะจริงๆนะคะแม่ชีมาวันแรกแม่ชีก็รับรู้อะไรได้หลายๆอย่างและขณะปฏิบัติแม่ชีก็รับรู้ได้และเมื่อคืนนี้สิ่งที่แม่ชีได้ความสัมพันธ์ก็คือว่าแม่ชีได้ความเย็นตั้งแต่แม่ชีเริ่มเข้ามาถวายเงินจนกระทั่งแม่ชีได้กราบองค์ท่าน มันเย็นจนแม่ชีรับรู้จนแบบว่าปลื้มปิติแม่ชีเดินไปนั่งความเย็นยังอยู่ที่แม่ชีเลยนะคะแม่ชีก็เลยไปถามเพื่อนว่าแม่เพื่อนที่เข้ามาถวายรู้สึกแบบแม่ชีไหม นะคะอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจเมื่อคืนนี้มากๆเลยนะคะและสิ่งที่พระอาจารย์บอกว่าสัปปายะ ความหมายนั้นมันทำให้แม่ชีเข้าใจ ทุกอย่างในบรรยากาศในสถานที่ในสิ่งที่มันครบสมบูรณ์หมายความว่าพระอาจารย์สมบูรณ์แบบเพื่อนที่มาปฏิบัติสมบูรณ์แบบสถานที่สมบูรณ์แบบอาหารสมบูรณ์แบบ เราได้ทุกอย่างแบบสมบูรณ์แม่ชีต้องกราบขอบพระคุณสถานที่แห่งนี้ซึ่งแม่ชีไม่เคยมาแม่ชีไม่เคยรู้จักอะไรเลยเขาถามแม่ชีว่าไปบวชวัดไหนแม่ชีบอกว่าไปวัดเวฬุพัฒน์ แล้วท่านเจ้าคุณที่วัดพระรามเก้าซึ่งท่านเป็นเพื่อนกับท่านเจ้าคุณที่เชียงรายท่านบอกว่าโยมเมื่อไปถึงโยมจะอยู่ได้ไหมบอกไม่ทราบเหมือนกันค่ะท่านเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วโยมถ่ายรูปให้ดูด้วยนะมาถึงวันแรกถ่ายรูปส่งให้ท่านเลยค่ะ ดิฉันแม่โทษนะคะแม่ชีก็เลย ไม่ทราบว่าอะไรมันเกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับแม่ชีก็คือว่าธรรมะจัดสรรให้ทุกอย่างเลยนะคะจัดสรรให้แม้กระทั่งการเรียนไม่เคยรู้จักพระอาจารย์หลวงพ่อจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ไม่เคยรู้จักวัดนี้และสิ่งที่ประทับใจในวันที่ไปโกนผมนะคะแม่ชีไม่คิดว่าแม่ชีจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ขึ้นไปถวายเทียนอย่างเงี้ยค่ะเทียนแพรแม่ชีแบบโอ้ยวันนั้นน้ำตาแบบ โอ๊ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะไม่คิดว่าพระอาจารย์หลวงพ่อจะชี้ไปว่าทางนั้นแล้วดันแม่ชีดันยกมือแล้วได้อะค่ะ นะคะนี่คือธรรมะจัดสรรจริงๆนะคะก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะที่นี้นะคะเป็นสิ่งที่แม่ชีประทับใจไม่ลืมสิ่งที่แม่ชีจะฝากไว้อีกนิดนึงว่าแม่ชีมีความฝันอันสูงสุดยังมีอยู่นะคะแต่ยังบอกไม่ได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ